เดี๋ยวมาลองเช็คโค้ดกันนะครับ Jeep ZJ 12 37 มีโค้ดเกียร์ด้วยนะครับ37 37 สองครั้ง 42 21 21 21 สองครั้ง แล้วจบด้วย55สรุปคันนี้มีโค้ดนะครับ12 37 37 42 21 21แล้วก็55เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ที่แน่ๆมีสตาร์ทยากนะครับลากยาวโค้ด42ก็เป็นเหตุได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน มาดูตำแหน่งของรีเลย์ auto shutdown กันนะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ASD นะครับของ Jeep ZJ นะครับเราจะเอากล่องไอ้ฝากล่องฟิวส์วางทาบอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ตำแหน่งของรีเลย์คือตัวนี้นะแถวที่1แถวที่1แถวที่2แถวที่3นี่แถวที่3นะครับแถวที่3ก็คือตัวนี้นะครับตอนนี้ผมลองเอารีเลย์ตัวใหม่ใส่นะครับของเก่าที่ติดรถมาอยู่ตรงนี้นะครับเอาออกมาอยู่ตรงนี้นะครับตอนแรกมันสตาร์ทยากนะครับสตาร์ทติดยากเดี๋ยวลองสตาร์ทดูใหม่นะครับ นะครับสตาร์ทนะครับ ตอนนี้สตาร์ทติดง่ายเลย นะครับแล้วก็เหมือน ประมาณว่าเต็มใจติดนะครับตอนแรกเหมือนไม่ค่อยเต็มใจติด นะครับลองใหม่นะครับ ครับสตาร์ทติดง่ายดีเลยนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กก็ปกติ นะซูมดูได้เลยนะครับ ประมาณ40นะครับเดี๋ยวดับเครื่องดูก็เดี๋ยวไปจะดูแรงดันปั๊มติ๊กกันว่าหล่นไหมนะครับว่า regulator เก็บแรงดันได้ไหมนะครับ นี่ดับเครื่องแล้วนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กก็นิ่งดีนะครับ ยังค้างอยู่ประมาณ40กว่านะครับ แบบนี้ระบบน้ำมัน regulator ไม่ได้มีปัญหานะครับน่าจะเสียที่รีเลย์ auto shutdown นะครับเพราะโค้ดมันก็ฟ้องด้วยนะครับ อันนี้เราทำ ตามอาการและที่โค้ดฟ้องดูก่อน นะครับ ตอนแรกสตาร์ทติดยากนะครับ เหมือนน้ำมันไม่ค่อยมานะครับ แต่นี้ลองดูใหม่นะครับ สตาร์ทอีกทีนะครับลองดูครับ สตาร์ท อันนี้สตาร์ทติดง่าย 100% เลยนะครับ เต็มใจติดนะครับ ในขณะที่ติดเครื่องนะครับไปดูแรงดันน้ำมันกันนะครับ วันนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ แรงดันน้ำมันก็อยู่ประมาณ40กว่านะครับ ถือว่าเป็นแรงดันน้ำมันช่วงใช้งานปกตินะครับ ก็โอเคนะครับเราเปลี่ยนรีเลย์ auto shutdown ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะมาถูกทางนะครับกับโค้ด42ที่เราเจอ นะครับ เดี๋ยวใช้รีเลย์ตัวใหม่ไปก่อนนะครับ ก็ปิดเคสสำหรับสตาร์ทติดยากแต่ว่าไม่ใช่ระบบน้ำมันนะครับ อย่าลืมนะครับรีเลย์ auto shutdown ก็เกี่ยวข้องนะครับโค้ด42ขอบคุณที่ติดตามครับจาก Baanjeepcharan37 ครับ ถ้าคลิปนี้ไปมีประโยชน์ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กัน ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 7:30 น.นะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกัน หลังจากที่เราจอดไว้ไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับประมาณ15ชั่วโมง นะครับตั้งแต่ประมาณ 4 โมงเย็นเมื่อวานนะครับ จนถึงวันนี้ 7 โมงกว่า อาการรถคือสตาร์ทยากนะครับ ปั๊มติ๊ก regulator ปกตินะครับ โค้ดมีขึ้น 42 auto shutdown นะครับ เราลองเปลี่ยนรีเลย์แล้วเมื่อวานสตาร์ทได้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองดูว่าการสตาร์ทจะเป็นยังไงนะครับ on กุญแจนะครับ สตาร์ทนะครับ ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รอบเครื่องดีเลยนะเต็มใจติดนะครับ เพราะว่าก่อนมาเนี่ยลักษณะการสตาร์ทก็คือนะครับ เหมือนกับไม่ค่อยอยากจะติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทครั้งที่ 2 ที่ 3 ก็ตามนะครับ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 15 ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็สตาร์ทติดปกตินะครับ อันนี้ประมาณ 7:24 นะครับ ไม่ได้สตาร์ทตั้งแต่เมื่อวานประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ เกี่ยวกับตัวของ auto shutdown รีเลย์ code 42 นะครับ ที่ทำให้สตาร์ทยากเปลี่ยนรีเลย์ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องสตาร์ทใหม่ดูนะครับ กุญแจ on นะครับ สตาร์ทนะครับตอนนี้ก็ยิ่งปกติเลยนะครับ สตาร์ทดีอะไรดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าการทดสอบเรียบร้อยดีนะครับ จุดเสียคือรีเลย์ auto shutdown นะครับ น่าจะเก่าไปหรือมีปัญหานะครับ เรียบร้อยนะครับ การทดสอบสตาร์ท Jeep ZJ คันนี้นะครับ